มื้อนี้มีเมนูบ้านๆ จ้ะ สำหรับคนที่มักกินผักเด้อ นั่นคือเมนูซุปผักจ้า มื้อนี้สิซุปเป็นผักบุ้งจ้า เมนูซุปนี่ปกติบ้านเฮาก็สิกินเป็นซุปบักเขือ ซุปบักมี่ ซุปดอกกระเจียว ซุปผักติ้ว ซุปเห็ด ซุปหยังซี้แม่นบ่จ้า แต่ว่าตั้งแต่มีโลกออนไลน์นี่ก็ไปเรียนรู้มาว่าผักต่างๆ ในโลกนี่ที่กินได้นะ สามารถเอามาซุปได้หมดทุกอย่างเลยจ้า ที่แปลกๆ น่ะก็คือเห็นทาง สปป. ลาวเขาเจ้าน่ะเฮ็ด เก็บผักนั่นผักนี่มารวมกันจ้า แล้วเอามาซุปใส่งา เพื่อให้มันหอม ใส่ถั่วดินแหน่ เพื่อให้มันมัน เป็นตาแซ่บจ้า แอนก็เอามาลองเฮ็ดเบิ่ง เพราะว่าปกติเฮาก็ซุปบักเขือซุปหยังอยู่แล้วแม่นบ่ ก็เอามาลองเบิ่ง ตอนนั้นก็ลองซุปเป็นดอกก้านจอง ซุปดอกแคป่าก็เคยมาแล้วเด้อจ้า ออกขมๆ จักหน่อย แต่ว่าก็แซ่บสำหรับคนมักผักจ้า เมนูซุปผักนี่ คือถ้าคนมักผักก็สามารถกินได้ทุกซุปเลย คือจั่งแอนนี่เป็นคนที่กินได้ทุกผักเลยจ้า คือจั่งมื้อนี้ได้มาก็สิได้เป็นผักบุ้งจ้า ได้ผักบุ้งมากำนี้กำละ 10 บาท ผักบุ้งอิหยังก็บ่รู้อะ ต้นใหญ่ๆ จ้า แอนก็ย้านมันแข็ง แอนก็เอามาหั่นผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่งแล้วจั่งหั่น แล้วก็มีบักเขือน้อย บักเขือบ้านที่ได้มาจากบ้านยายจ้า เก็บเอาอยู่ข้างบ้านนั่นแหละ เป็นบักเขือบ้านๆ เลยเด้อจ้า หน่วยเล็กๆ น้อยๆ แอนก็เอามาต้มใส่จ้า ต้มเปื่อยๆ ซุปใส่กันกับผักบุ้ง ก็คิดว่ามันสิแซ่บ แล้วทุกครั้งที่เฮามีเมนูซุปจำไว้เลยเด้อจ้า คันเฮามีปลาทูหอมนี่ สิเข้ากันบักคักเลยจ้า ถ้ามีปลาทูหอมจักโตหนึ่ง ปลาทูเค็มจักโตหนึ่ง หรือว่าปิ้งปลาแดกจักโตหนึ่ง สิเฮ็ดให้เมนูซุปน่ะแซ่บขึ้นบักคักจ้า บ่ว่าสิเป็นซุปบักมี่ ซุปบักเขือ ซุปหยังก็ซ่าง มันสิเข้ากันบักคักเลยจ้า คือจั่งมื้อนี้ล่ะ แอนก็ได้ปลาทูหอมมา แอนก็มาปรุงเครื่องไว้ถ่า คือซอยหอม ซอยหยังใส่ แล้วก็บีบบักนาวใส่จักเปียงหนึ่งจ้า เพื่อเพิ่มรสชาติ เอาความเค็มน่ะไปตัด เอ้ย เอาความเปรี้ยวน่ะไปตัดความเค็มของปลาทู ขั้นตอนการลวกผักนะ ตอนลวกผักแอนก็สิใส่เกลือเข้าไปนำเด้อจ้า เพื่อให้สีสันของผักนี่สีเขียวงามจ้า พอตะลวกเสร็จแล้วนี่ เฮาก็สิเอามาล้างน้ำจ้า มาน็อกน้ำเย็น ที่เฮ็ดแบบนี้ก็เพราะว่าให้สีของผักน่ะมันสวย แล้วก็ล้างน้ำเกลือออกพร้อมนะจ้า ก่อนที่เฮาสิเอามาซุป มาจ้า มาเริ่มซุปกันค่ะ แรกแอนก็สิตำในงาก่อนเด้อจ้า ตำในงาพอแตกๆ แล้วก็สิใส่ถั่วดิน ถั่วดินก็ตำพอแตกๆ คือกันจ้า บ่ต้องเอาละเอียดมาก เพราะว่าเฮาก็สิเอาพริกกระเทียม แล้วก็หอมที่คั่วไว้เนี่ยมาลงตำใส่กัน พอตะโขลกหยาบๆ แล้วนะ เฮาก็จั่งสิปรุงเครื่องเนาะจ้า เครื่องปรุงก็สิมีปลาแดก มีผงชูรสเนาะจ้า แล้วแอนก็สิใส่ข้าวคั่วไปนำเพื่อเพิ่มความหอมให้กับซุปของเฮาจ้า แต่ว่าตอนคนนี่แอนสิบ่ใส่สากเด้อ เพราะว่าผักเฮานี่สิเละ แอนก็สิใส่ทัพพีนี่ค่อยคนๆ คลุกๆ เอาจ้า คลุกๆ ให้เข้ากันเด้อจ้า พอตะเข้ากันได้ที่แล้ว เฮาก็สิมาลองชิมเบิ่ง บางคนก็สิมักแบบใส่บักนาวนำเด้อจ้า แต่ว่าสำหรับแอนมื้อนี้แอนบ่ใส่บักนาว ชิมเบิ่งแล้ว อุ้ย แซ่บจ้า ฝีมือของแท้เลย เฮ็ดกับข้าวนี่ปรุงเทื่อเดียวคือจบเลยจ้า แซ่บจ้า พอตั้งแต่เสร็จแล้วเฮาก็ใส่หอม ใส่ใบผักชีฝรั่งที่เฮาเตรียมไว้ที่เป็นเครื่องเคียงเนาะจ้า แล้วก็เอามาคลุก ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ไปกินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้มีกล้วยบวชชีพร้อม ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดแนะนำเข้ามาได้เด้อ